ของการคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้ากันบ้างค่ะ ซึ่งชาวบ้านกว่า สองร้อย รายนะคะ ก็ได้มารวมตัวกันคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่ของตำบลป่าหุ่ง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เพราะว่าหวั่นจะเกิดมลพิษและทำลายวิถีชุมชนค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงราย ประชาชนชาวตำบลป่าหุ่ง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เข้ายื่นหนังสือคัดค้านการสร้างโรงไฟฟ้าขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่ง เพื่อขอพิจารณาออกคำสั่งระงับโครงการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ขนาดกำลังผลิต เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ งบประมาณก่อสร้างประมาณ สองพัน ล้านบาท คาดว่าจะมีผลกระทบกว่า สิบเอ็ด หมู่บ้าน ซึ่งก็มีพี่น้องชาวอำเภอพานค่ะมารวมตัวกันกว่า สองร้อย คน โดยนางสาวอรวรรณบุญปันแกนนำกลุ่มผู้คัดค้านกล่าวว่า มีนายทุนมากว้านซื้อที่ดินของชาวบ้านไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ โดยไม่ทราบว่าจะนำไปทำอะไร จนมาทราบในภายหลังนะคะ ว่ามีแผนจะก่อสร้างเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ชุมชนต้องการครับชุมชนรอบด้านไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการจัดการขยะชาวบ้านสามารถจัดการกับขยะในชุมชนตนเองได้ไม่ต้องการนำเข้าขยะจากภายนอกเข้ามาในชุมชนหากโรงไฟฟ้าขยะเกิดขึ้นมาผลกระทบก็จะตามมามากมายมหาศาลได้จึงเข้ายื่นหนังสือคัดค้านดังกล่าวให้จังหวัดเชียงรายได้รับทราบและช่วยยุติโครงการครับ
ค่ะ ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันต่อไปนะคะ
ครับเรื่องของซอฟต์พาว